สวัสดีครับ พบกับสื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย วันนี้ขอนำเสนอเรื่องเจาะลึกการใช้คำราชาศัพท์ จัดทำโดยคุณครูธนินท์รัฐ กฤษฉันทัชท์ ศิริวิศาลสุวรรณ คุณครูโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนเรามากล่าวบทวันทาครูโยก่อนนะครับ นักเรียนทั้งหมดประนมมือ และกล่าวตามคุณครูนะครับ กราบสวัสดีคุณครูธนินท์รัตน์และพระคุณของหนังสือ สิ่งที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ อันมีค่าอเนกอนันต์แก่ข้าพเจ้า วันนี้ครูโยก็ต้องขอขอบคุณสไลด์สวยๆจากเพจภาษาไทยไม่จักกะเดียมด้วยนะครับ วันนี้เราจะเรียน การใช้คำราชาศัพท์แบบเจาะลึกกันเลยนะครับ มากกว่าครั้งที่แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะมีการใช้คำต่างๆนะครับ พระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์นะครับ พระปรมาภิไธยเนี่ยหมายถึงพระนามของพระมหากษัตริย์นะครับ โดยพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์มี3อย่างคือ 1. พระปรมาภิไธยเต็ม ซึ่งประกอบด้วยถ้อยคำแสดงพระคุณลักษณะต่างๆมากมาย หลายวรรคจารึกลงในพระสุพรรณบัตรเมื่อรับพระบรมราชาภิเษกนะครับ 2. พระปรมาภิไธยมัธยม การตัดทอนคำตกแต่งออกให้สะดวกแก่การนำไปใช้ในการต่างๆ 3. พระปรมาภิไธยสังเขป ซึ่งมีพระบรมนามาภิไธยกับพระนามแผ่นดิน หรือให้มีแต่พระนามแผ่นดินเพียงประการเดียว โดยนักเรียนสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมพระนามแผ่นดินได้ที่ QR Code ด้านล่างนี้เลยนะครับ พระปรมาภิไธยอย่างเต็มนะครับของในหลวงรัชกาลที่10นะครับโดยการอ่านออกเสียงดังนี้ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณมหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พระปรมาภิไธยอย่างมัธยมพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปรมาภิไธยอย่างสังเขปพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยนักเรียนส่วนใหญ่ก็จะกล่าวพระนามของท่านแบบสั้นๆใช่ไหมครับหรือจะเรียกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ก็ได้หรือเรียกว่าในหลวงรัชกาลที่10ก็ได้หรือที่ทุกๆคนเรียกกันนะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็น พระราชินีนะครับ พระ นามาภิไธยพระบรมราชินีในรัชกาลที่10นะครับโดยการอ่านออกเสียงดังนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นพระนามาภิไธยนะครับของพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับโดยการอ่านออกเสียงดังนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราช ชนนีพันปีหลวงนั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นพระนามาภิไธยนะครับโดยหลายท่านเนี่ยก็อาจจะเรียกท่านว่ากรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับโดยการอ่านออกเสียงดังนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิจจการินีพีรยพัฒ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารีนะครับ ต่อไปนะครับหลายๆท่านก็อาจจะเรียกท่านว่า องค์จุฬาภรณ์นะครับ โดยพระนามนะครับการอ่านออกเสียงดังนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ต่อไปนะครับหลายๆท่านอาจจะเรียกท่านว่า องค์ พัชรกิติยาภานะครับ หรือการ อ่านออกเสียงพระนามดังนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ต่อไปนะครับหลายๆท่านก็อาจจะเรียกท่านว่า องค์สิริวัณวรีนะครับ หรือพระนามการอ่านออกเสียงของท่านคือ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญานั่นเองครับ นะครับ ต่อไปนะครับหลายท่านจะเรียกว่าท่านพระองค์ทีนะครับ หรือพระนามการอ่านออกเสียงดังนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมารครับ ต่อไปนะครับ หลายๆท่านจะเรียกท่านว่าพระองค์โสมสวรีนะครับ โดยพระนามการอ่านออกเสียงดังนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวรี กรมหมื่นสุทธนารีนาถครับ ต่อไปนะครับ หลายๆท่านจะเรียกท่านว่าพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์นะครับ โดยพระนามการอ่านออกเสียงดังนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ครับ ครับ ต่อไปนะครับ หลายๆท่านจะเรียกท่านว่า องค์อาทิตยาธรกิติคุณนะครับ โดยพระนามการอ่านออกเสียงดังนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับนะครับ พระนามของพระมหากษัตริย์นะครับ ก็นักเรียนเป็นคนไทยนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะกล่าวพระนามได้ถูกต้องด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นลำดับพระบรมวงศานุวงศ์นะครับ โดยคุณครูโยจะให้นักเรียนเนี่ยได้จำลำดับซ้ายมือนะครับ เพราะว่าจะเชื่อมโยงไปถึงการใช้คำราชาศัพท์ที่ถูกต้องนะครับ เราจะเรียงลำดับนะครับตั้งแต่1เป็นต้นไปนะครับ โดยลำดับที่1ในพระปรมาภิไธย พระนามาภิไธย แล้วก็พระนามนะครับ1ก็คือพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ลำดับที่2นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรม ราชินีครับ ลำดับที่3นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ลำดับที่4นะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิติ์การินีพิริยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารี ต่อไปเป็นลำดับที่5นะครับ ก็จะมีทั้งหมด4องค์ด้วยกันครับ ก็คือสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีครับ ต่อไปนะครับเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิรา เทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ต่อไปนะครับคือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร นักเรียนจำลำดับที่1ถึง5แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็จะเป็นคำนามราชาศัพท์นะครับ โดยนะครับลำดับเมื่อสักครู่นะครับ1ถึง5เราจะมีตัวอย่างการใช้กันครับคำหน้านามราชาศัพท์นะครับ เช่น พระบรมราช และพระบรมนะครับ ก็จะใช้ลำดับที่1ตัวอย่างนะครับ พระบรมราโชวาท พระบรมราชโองการ พระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ส่วนคำที่2นะครับ ก็คือพระราชก็ใช้ในลำดับที่1และ2นะครับ ตัวอย่างก็คือพระราชดำรัส พระราชดำริ ยกเว้นพระราชทานก็คือกริยาราชาศัพท์นั่นเองครับ ต่อไปคำนำหน้านามราชาศัพท์ก็คือพระนะครับก็จะใช้ทุกลำดับเลยนะครับก็คือ1 ถึง 5นะครับตัวอย่างคือพระโขนงพระพักตร์พระเนตรเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างคำนามราชาศัพท์นะครับ1พระบรมราชโองการ2พระบรมราชูปถัมภ์3พระบรมราโชวาท4พระบรมเดชานุภาพ5พระบรมโพธิสมภาร6พระราชทรัพย์7พระราชหฤทัย8พระดำรัสนะครับถ้านักเรียนเนี่ยอยากจะรู้ความหมายนักเรียนสามารถที่จะ search Google หรือเข้าแอปพลิเคชันนะครับของราชบัณฑิตได้เลยนะครับ การใช้คำว่าต้นแล้วก็หลวงนะครับโดยต้นกับหลวงเนี่ยใช้ประกอบหลังคำนามเช่น ช้างต้นม้าต้น เรือนหลวงวังหลวงเป็นต้นนะครับอีกทั้งยังมียานพาหนะนะครับ แล้วก็พระที่นั่งด้วยนะครับเช่น รถพระที่นั่ง เรือพระที่นั่งเครื่องบินพระที่นั่งเป็นต้นนะครับ กริยาราชาศัพท์นะครับนักเรียนไฮไลท์เลยนะครับดอกจัน100ดอกเลยนะอันนี้สำคัญมากเลยจริงๆนะครับคือห้ามเติมทรงหน้ากริยาราชาศัพท์นะครับยกเว้นทรงผนวดคำเดียวเท่านั้นนะครับ วิธีการสร้างคำกริยาราชาศัพท์นะครับโดยกริยาราชาศัพท์เนี่ยนักเรียนสามารถร้องตามครูโยได้เลยนะครับเริ่มนะครับ เปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนไม่ได้เติมทรงเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนไม่ได้เติมทรงอ้าวเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนไม่ได้เติมทรงเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนไม่ได้เติมทรงมันคืออะไรเดี๋ยวครูโยจะอธิบายให้ฟังนักเรียนครับถ้าคำไหนเนี่ยที่เป็นกริยาราชาศัพท์เนี่ยที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเติมทรงเข้าไปนะลูกนะถ้านักเรียนยังจำไม่ได้นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วที่ครูโยสอนไว้แล้วเนาะจะมีคำต่างๆเลยซึ่งเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วอย่างเช่นนอนใช้บรรทมพูดใช้คำว่าตรัสฝันใช้สุบินโกรธใช้คำว่ากริ้วนั่งใช้คำว่าประทับนั่นเองไม่ต้องเติมทรงเพราะว่าเนื่องจากเป็นกริยาราชาศัพท์อยู่แล้วนะครับ ต่อไปการใช้คำว่าทรงนะครับโดยทรงเนี่ยต้องอยู่หน้ากริยาสามัญธรรมดาเท่านั้นซึ่งไม่ใช่คำราชาศัพท์นะครับก็จะเป็นกริยาราชาศัพท์ในทันทีเช่นทรงฟังทรงวิ่งทรงยินดีทรงใช้ทรงจามทรงยืนทรงขอบใจทรงชุบเลี้ยงทรงสั่งสอนเป็นต้นนะครับ โดยใช้ทรงเนี่ยอยู่หน้าคำสามัญนะครับก็จะกลายเป็นกริยาราชาศัพท์เช่นกันนะครับเช่น ทรงกีตาร์ทรงบาททรงดนตรีทรงขลุ่ยทรงแบดมินตันทรงศีลทรงม้าทรงช้างทรงระนาดทรงเรือใบเป็นต้นนะครับ โดยการใช้ทรงเนี่ยอยู่หน้าคำนามราชาศัพท์ก็จะเป็นคำกริยาราชาศัพท์เช่นกันนะครับดังตัวอย่างนะครับทรงพระเมตตาทรงพระราชปารภทรงพระราชสมภพทรง พระอุตสาหะทรงพระปรีชาสามารถทรงพระกรุณาทรงพระประชวรทรงพระอักษรทรงพระสำราญทรงพระดำเนินเป็นต้นนะครับสูตรง่ายๆนะครับให้นักเรียนร้องวนไปวนไปปรบมือตามครูโยวนไปนะครับคือคำนามเติมพระกริยาเติมทรงเอ้าคำนามเติมพระกริยาเติมทรงเอ้าคำนามเติมพระกริยาเติมทรงแค่นี้เองครับถ้านักเรียนท่องได้ก็สามารถใช้คำกริยาราชาศัพท์ได้ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับทรงมีกับทรงเป็นนะครับการใช้ทรงมีแล้วก็ทรงเป็นนะครับโดยทรงมีทรงเป็นเนี่ยบวกกับสามัญนะครับอย่างตัวอย่างเช่นทรงมีกล้องถ่ายภาพทรงมีวิทยุทรงเป็นนักปราชญ์ทรงเป็นประธานส่วนถ้าคำว่ามีกับเป็นนะครับบวกกับราชาศัพท์ดังตัวอย่างเช่น มีพระราชสวนีมีพระราชโทรเลขมีพระโอรส มี พระราชดำริเป็นต้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคำว่าทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะครับโดยการใช้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมเนี่ยเราใช้อย่างไรมีเทคนิคง่ายมากๆ very easy เลยนะครับ ทูลเกล้าแล้วก็ตามด้วยประยันน้อยนะครับเราจะอ่านว่าทูลเกล้าทูลกระหม่อมเมื่อคำคำนี้ไปปรากฏอยู่ที่ไหนถ้าไม่ใช่คำเต็มโดยมีประยันน้อยนักเรียนจะต้องอ่านเต็มนะครับก็คือทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะครับใช้ยังไงก็คือใช้กับสิ่งของที่ยกได้อะไรที่นักเรียนคิดว่ามนุษย์เราสามารถใช้มือยกได้เราจะใช้คำว่าทูลเกล้า ทูลกระหม่อมอ่ะครูโยยกตัวอย่างอย่างเช่นปากกาแก้วน้ำขวดน้ำกระดาษหนังสือแบบนี้เป็นต้นนะครับโดยคำต่อไปนะครับก็คือน้อมเกล้าแล้วก็ตามด้วยประยันน้อยนะครับอ่านว่าน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมนั่นเองนะครับก็จะใช้กับ สิ่งของที่ยกไม่ได้คือใช้มือยกขึ้นมาไม่ได้นั่นเองก็ต้องเป็นของที่หนักที่ใหญ่นะครับอย่างเช่นครูโยยกตัวอย่างเป็นรถยนต์รถตู้นะครับเป็นต้นนะครับ ต่อไปการใช้เสด็จนะครับ การใช้คำว่าเสด็จนะครับโดยตัวอย่างที่1นะครับเสด็จบวกกับคำกริยาสามัญนะครับเช่นเสด็จเข้าเสด็จออกนะครับส่วนคำต่อไปก็จะเป็นเสด็จบวกกับคำนามราชาศัพท์อย่างเช่นเสด็จพระราชดำเนินเป็นต้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ครูโยบอกเลยว่าจริงๆยากมากนะเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่สละสลวยเนื่องจากเมืองไทยมีกษัตริย์นะครับซึ่งเป็นสถาบันที่เรารักแล้วก็เทิดทูนนะครับโดยเราจะใช้คำธรรมดากับกษัตริย์ไม่ได้เราก็ต้องใช้คำราชาศัพท์นั่นเองนะครับกิจกรรมท้าทายความรู้วันนี้เรื่องเจาะลึกการใช้คำราชาศัพท์นั่นเอง เกมนะคะวันนี้ครูโยขอนำเสนอเกมราชาศัพท์ง่ายมาก ง่ายมากหรือเปล่าไม่รู้นะครับถ้านักเรียนตั้งใจฟังครูโยตั้งแต่ต้นคลิปวิดีโอนะครับครูโยเชื่อว่านักเรียนทำได้ทุกคนนะครับกติกานะครับ1ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียง1ข้อนะครับ2ตอบถูกได้1คะแนนส่วนถ้าตอบผิดก็ไม่ได้คะแนนนะครับบันทึกคะแนนลงในสมุดนะครับจำนวน10ข้อโดยแต่ละข้อก็เช่นเดิมครับข้อละ5วินาทีนะครับครูโยบอกเลยว่าไม่ยากนะครับง่ายจริงๆนะครับถ้าพร้อมแล้ว let's go ข้อที่1ข้อใดใช้ถูกต้องกอไก่เรือพระที่นั่งขอไข่เรือพระราชที่นั่งจับเวลา คำตอบ กอไก่เรือพระที่นั่ง ข้อที่2ข้อใดใช้ถูกต้อง กอไก่บรรทมขอไข่ทรงบรรทมจับเวลา คำตอบ กอไก่บรรทมเพราะเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วไม่ต้องเติมทรงด้านหน้านะครับ ข้อที่3ข้อใดใช้ถูกต้องกอไก่ทรงพระวิ่งขอไข่ทรงวิ่ง คำตอบ ขอไข่ทรงวิ่งนะครับ ข้อที่4ข้อใดใช้ถูกต้อง กอไก่ทรงกรุณาขอไข่ทรงพระกรุณาจับเวลา คำตอบ ขอไข่ทรงพระกรุณา ข้อที่ 5 ข้อใดใช้ถูกต้อง กอไก่ทรงสำราญ ขอไข่ทรงพระสำราญ จับเวลา คำตอบ ขอไข่ทรงพระสำราญ ข้อที่ 6 ข้อใดใช้ถูกต้อง กอไก่เสด็จไป ขอไข่เสด็จพระราชดำเนิน จับเวลา คำตอบ ขอไข่เสด็จพระราชดำเนิน ข้อที่ 7 ข้อใดใช้ถูกต้อง ทูลเกล้าทูลกระหม่อม กอไก่กระเป๋า ขอไข่รถยนต์ จับเวลา คำตอบ กระเป๋า ข้อที่ 8 คำถาม ข้อใดใช้ถูกต้อง ทูลเกล้าทูลกระหม่อม กอไก่เครื่องบิน ขอไข่หนังสือ จับเวลา คำตอบ หนังสือ เพราะหนังสือยกได้นะนักเรียน ข้อที่ 9 คำถาม ข้อใดใช้ถูกต้อง น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม กอไก่ ตู้เย็น ขอไข่ แก้วน้ำ จับเวลา คำตอบ ตู้เย็น เพราะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมใช้กับของที่ยกขึ้นไม่ได้นะครับ คือของขนาดใหญ่นั่นเอง ข้อที่ 10 คำถาม ข้อใดใช้ถูกต้อง น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม กอไก่ เสื้อผ้าไหม ขอไข่ บ้าน จับเวลา คำตอบ บ้านนั่นเอง เพราะว่าบ้านไม่สามารถยกได้นะคะ เพราะบ้านหลังขนาดใหญ่นะครับ เป็นไงบ้างครับ นักเรียน 10 ข้อ 10 คะแนน ต่อไปเรามาวัดระดับความสามารถทางภาษาไทยกันดีกว่า ถ้านักเรียนได้ 9 ถึง 10 คะแนนนะครับ ก็จะอยู่ในระดับดีเยี่ยม ถ้านักเรียนได้ 7 ถึง 8 คะแนนก็จะอยู่ในระดับดี ถ้านักเรียนได้ 5-6 คะแนนก็จะอยู่ในระดับพอใช้ ส่วนถ้านักเรียนได้ 0-4 คะแนนก็จะอยู่ในระดับปรับปรุงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆของครูโย ได้คะแนนในระดับไหนกันบ้างเอ่ย ครับก่อนจากกันนะครับครูโยก็ฝากข้อคิดดีๆเช่นเดิมนะครับ เกิดเป็นคนไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ วันนี้ครูโยขอลาไปก่อน แล้วพบกับครูโยใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ